ฉะนั้นเนี่ย สังเกตไหมทองคำอ่ะมันถึงเรียกว่าคนบอกว่าจะไปเท่าไหร่อ่ะ 4,000 เหรียญ ใช่ไหมครับ นี่มัน 3,400 3,500 ผมว่าไป 4-5,000 น่ะ นะครับ เพราะรอบนี้ Central Bank ซื้อนะครับ แล้วถ้าเกิดเฟดบอกว่า inflation targeting
โอกาสสุดท้ายพลาดไม่ได้กับคอร์ส FBI ปี 10 ถ้าอยากเห็นโอกาสก่อนใคร คอร์สนี้แหละคือโอกาสของคุณ สอนโดยดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Trinity วัฒนาจำกัดมหาชน ที่จะมาพาคุณไขรหัสความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจมหภาคสู่ผลกำไรขาดทุน เจาะลึกคุณค่าที่แท้จริงของหุ้น มองอนาคตตลาดปี 2026 พัฒนาทักษะในการหามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท และจะพาคุณยกระดับทักษะนักลงทุน สู่การตัดสินใจที่แม่นยำ ห้ามพลาด เปิดสอนเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น อบรมวันที่ 16 และ 22 พฤศจิกายน 68 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
ครับท่านดูนะ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Globalisation หมายถึงว่าใครแข่งขันอะไรได้นะครับ ใครส่งออกอะไรได้ ไม่มี tariff นะครับ tariff น้อยนะครับ เงินเฟ้อก็ถูก ฉะนั้นเราอยู่ในภาวะของถูกมา 10-20 ปี พอปัญหานี้ นำไปสู่เรื่องของ deglobalization ของจะแพง ท่านรู้สึกไหมของแพง ของแพงขึ้น รายได้เท่าเดิมหรือน้อยลง อันนี้คือกระทบ ไม่ใช่เฉพาะคนทำงานนะ ผมคิดว่ากระทบถึงทุกอาชีพ แม้กระทั่งหมอ แม้กระทั่งหมอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่า คำถามนี้ต่อนะ ท่านคิดนะ จะนำไปสู่เรื่องสินทรัพย์ตัวหนึ่ง แล้วท่านเดาถูกนี่ท่านเก่งมากเลยนะ ตอนนี้ของแพง แล้วอเมริกา กำลังทำ โปรเจกต์หนึ่งเขาเรียกว่า ขยาย inflation targeting ตอนนี้เฟดบอกว่า inflation targeting 2% ขอขยายเป็น 3% ท่านว่าให้ท่านเดาเลยนะ ท่านจะซื้อสินทรัพย์อะไรครับ สมมุตินะครับ แล้วผมเชื่อว่าเฟดก็จะพูดเร็วๆนี้ด้วย ขอขยาย inflation targeting จาก 2% เป็น 3% อันนี้อยู่ในภาคบ่ายนะครับสำหรับคนที่จะหลับนะครับ เรื่องนี้ไฮไลท์อยู่ในภาคบ่ายเลยนะ ความรวยของท่านอยู่ที่ภาคบ่ายนะไม่ได้ภาคเช้านะครับ <laughs> ถ้าว่า ภายในปีนี้เฟดก็จะพูดประโยคหนึ่งขอขยาย inflation targeting จาก 2% เป็น 3% ท่านจะซื้ออะไรครับ ทองคำ ท่านเห็นทองคำไหมเทคนิคเนี่ย3-4 วันที่แล้วมันแย่นะนี่มันตีเลยนะ นี่คืออะไรครับ แล้วปรากฏว่าคนซื้อทองคำรอบนี้คือใครครับ ถ้าว่าคนซื้อทองคำรอบนี้ ทองคำรอบนี้ขึ้น stable มากนะ ที่มันเหวี่ยงเนี่ยเกิดจากการที่ว่า ETF ขาย แต่คนที่ซื้อเนี่ยคือ Central Bank แล้ว Central Bank ซื้อแล้วเนี่ย มักไม่ขายเร็ว ซื้อแล้วหาย ซื้อแล้วหาย ซื้อแล้วหายนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สังเกตไหมทองคำอ่ะมันถึงเรียกว่าคนบอกว่าจะไปเท่าไหร่อ่ะ4,000 เหรียญ ใช่ไหมครับ นี่มัน3,400 3,500ผมว่าไป4-5,000น่ะ นะครับ เพราะรอบนี้ Central Bank ซื้อนะครับ แล้วถ้าเกิดเฟดบอกว่า inflation targeting เป็น 3%น่ะ นั่นคือทองคำ นะครับ สังเกตนะครับ พอท่านเข้าใจพวกนี้เขาจะรู้นะครับว่าท่านจะลงทุน allocation ตรงอะไรนะครับ ตรงไหนดีนะครับ คำถามคือ แล้วทำไมค่าเงินบาทแข็งขนาดนี้ เดี๋ยวผมให้ดูต่อไปเรื่อยนะครับ นะครับ บางคนเนี่ย ก็ พอคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตอน 33เนี่ยเขาก็ long บาท long บาทหมายถึงว่าซื้อใน TFEX นะครับ long position เงินบาท ลงมานะครับ อันนี้ก็คือ เป็นภาพเนี่ย global theme นะ ปรากฏว่า ตั้งแต่ปี 2018 ถึงตอนนี้ธีมที่ใช้ได้มีอันเดียวนะครับ เรื่องของ aging นะครับ แล้วปรากฏว่าหลังโควิดมาคนสนใจ healthy living นะครับ ท่านเคยคาดการณ์ไหมครับว่า medical inflation น่ะของเราปีหนึ่งอ่ะเท่าไหร่ medical inflation ถ้าว่าปีเท่าไหร่ครับ ท่านเดาตัวเลขเลยครับ 14% ไปหาหมอปีหนึ่งอ่ะ นะครับ ต้นทุนในการหาหมอท่านอ่ะ 13-14%ต่อปีนะครับต่อปีนะครับ นั่นเกิดผลทำไมว่าพวก insurance เนี่ย ถึงต้องเรียกว่า มีเรื่องของตัว co-payment น่ะ มี co-payment นะครับ ปกติเนี่ยเราศึกษา business model เนี่ย fund macro fund flow ทั้งหลายเนี่ยเราต้องหาหนึ่งเดียว หุ้น big move นะครับ big move นะครับ แล้ว อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อาจารย์วีก็เรียนไปแล้วนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะเจอหุ้น Big Move นะครับ Big Move นะครับ เมื่อประมาณปี 2014 นะครับ มีหมอฟันท่านหนึ่งนะครับก็มาเรียนกันเนี่ย หมอฟันคนนั้นนะครับ หมอฟันมีทันตแพทย์ไหมครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับโอเคเยอะเลยใช่ไหมครับโอเค ทันตแพทย์คืออย่างนี้นะครับท่านนั้นเนี่ย แกก็มีลูกสองคนนะครับมีลูกสองเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะครับ ลูกสองท่านนะครับ ก็มาเรียนนะครับมาเรียนนะครับช่วงนั้นบังเอิญผมก็ว่าเฮ้ย ผมบูหุ้น ของส่งออกไก่เยอะมากเลยเพราะผมเจอเรื่องของตัวการเกิดไข้หวัดนกของบราซิลที่เกิด สูงสุดในรอบทศวรรษ นะครับ หมอฟันท่านนั้นก็ไม่รู้เรื่องหุ้นเลยนะครับไม่รู้เรื่องหุ้นนะครับ ตอนนั้นผมก็แนะนำหุ้นตัวหนึ่งคือไทยฟู้ดนะครับ ไทยฟู้ดผมไม่เอา CPF นะครับเพราะ CF ฐานกำไรเขาใหญ่นะครับการขึ้นของกำไรมันน้อย นะครับขึ้น 50% นะครับก็ถือว่าน้อยแต่บังเอิญไทยฟู้ดเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเขา mark to market mark to market ราคาไก่ที่หายไปราคาไก่ที่ลดลงแต่บังเอิญเจอเรื่องของหวัดนกทำให้ราคาไก่เพิ่มขึ้น พอสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับราคาไก่ที่มันลงแล้วถูก mark ไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าไงครับมันถูก provision ไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามหุ้นตัวไหนที่ถูก provision ไปแล้วเนี่ย หุ้นตัวนั้นท่านต้องซื้อเลยนะ หุ้นตัวไหนก็ตามที่ถูก provision ไปแล้วท่านต้องซื้อเลยนะครับ มีตัวหนึ่งที่อยู่ในเคสท่านที่ถูก provision ไปแล้วปีแล้วคือตัวไหนครับ ฮาน่า สังเกตฮาน่าปีแล้วนะ ถูกตั้ง provision ตัว SIC อ่ะนะครับไปแล้วอ่ะนะครับฉะนั้นกลายว่าปีนี้ earning จะดีกว่าปีแล้ว นะครับ เดี๋ยวครับprovision ใช่ไหมครับตั้งสำรอง
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
ตั้งสำรองนะครับ ตั้งสำรองนี้ inventory loss นะครับ หรือว่าพวกเกี่ยวกับ ตั้งสำรองพวกหนี้เสียนะครับinventory loss นะครับ หรือโรงงานที่ถูกด้อยค่า สินทรัพย์ด้อยค่านะครับ สำหรับเคสฮาน่าเนี่ยเป็นเคสที่ผมสอนที่โฟวิงเมื่อเดือน April นะครับ ใครตามผมไปที่โฟวิงก็จะรู้นะครับว่า ฮาน่าเป็น top buy ผม เพราะมันตั้งสำรองไปหมดแล้วอะ ของตัวบริษัท SIC นะครับ ใครทำเคสฮาน่าครับ เห็น SIC ไหมครับ ตั้งสำรองไปยังครับ จากปีแล้วใช่ไหมครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดปีนี้มันต้องตั้งสำรอง ฉะนั้น earning ปีนี้ก็จะดีกว่าปีแล้วนะครับ อะไรก็ตามเนี่ยที่ถูก one time hit นะครับ one time hit หมายถึงว่า ตั้งสำรองสินทรัพย์ด้อยค่าไปอ่ะ ท่านดูเลย นะครับ นั่นคืออะไรครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าอะไรครับ free lunch ทุกคนต้องการ free lunch ใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ free lunch ที่เราเจอนี่คืออะไรครับ เราจะเจอ free lunch ประเภทแบบ อย่างเมื่อวานนะครับ มีพรรคหนึ่งอ่ะจะโหวตให้ นะครับโหวตให้นายกนะครับ ท่านคิดว่านั่นเป็น free lunch ไหมครับ ตีเช็คเปล่าให้ ผมว่าไม่ใช่นะครับ มีรายแลกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ free lunch เนี่ยของตลาดทุนนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบมาเนี่ย บริษัทไหนก็ตามที่ heavy provision ไปแล้วเนี่ย heavy provision นะครับ ตั้งสำรองไปแล้ว บันทึกสินทรัพย์ด้อยค่าไปแล้ว ท่านมองเลย แล้วถ้าเกิดวันไหนประกาศ earning มาเนี่ย ท่านซื้อเลย ยกตัวอย่างเร็วๆนี้นะครับ บริษัทหนึ่งผลิตไฟฟ้า บริษัทผลิตไฟฟ้านะ ไตรมาส 2กำไรเนี่ยเป็นหลักสิบอะปกติเขากำไรเป็นหลักร้อย ปรากฏว่าเขาตั้งสำรอง ค่าแก๊สนะครับ ที่ต้องจ่ายปตท.ล่วงหน้านะครับ ตั้งสำรองไปแล้ว ปรากฏว่าพอประกาศวันนั้นปุ๊บเนี่ย หุ้นลงจาก 12 หรือ 11 ใครซื้อ 11 ได้ ตอนนี้มา 13อะ ภายใน 1 เดือนไม่ถึงด้วย 2 อาทิตย์ หุ้นตัวนั้นคือ อ้าวนะครับแสดงว่าคือท่านต้องไปศึกษานะครับว่า คือ โอเค ดูไปเรื่อยนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับเขาก็ประกาศมาแล้วนะครับคือบีกริม ท่านเห็นไหมครับว่า free lunch ง่ายๆไหม เข้าใจ balance sheet นะครับเข้าใจ bottom line ว่า ทำไมเขาเป็นแบบนี้นะครับ ลองสังเกตนะครับว่า ก่อนถึง free lunch นะผมจะบอกว่า หุ้นที่เป็น big move เนี่ยนะครับ business model บอกงี้ครับหนึ่งต้องอยู่ใน mega trend mega trend นะ AI นี่ mega trend แต่ผลของ AI คืออะไรครับ ผลของ AI ผลของ AI หลายท่านบอกว่าหุ้น AI ดี แต่ผลของมันเนี่ย impact มโหฬารนะ impact consumption เพราะทำไมครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามีสถาบันการเงินหนึ่ง retire คนอายุ 45 อายุ 45 เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่างี้ครับว่าในห้องนี้หลายท่านไม่ถึงนะครับ 45 นะครับ หลายท่านก็ไปไกลกว่านั้นนะครับ retire อายุ 45ท่านว่าเป็นไงครับ นะครับ ซึ่งหมายความว่า AI มีผลต่อ consumption ที่ลดลง จะมีผลต่อ consumption ที่ลดลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในฝั่งหนึ่งเนี่ย AI ดี จะเพิ่ม productivity แต่อีกขาหนึ่งเนี่ย consumption ก็จะลดลงนะ consumption ของคนเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ หุ้นกลุ่ม consumer ถึงไม่ค่อย perform ไง ถึงไม่ค่อย perform นะครับ หุ้นที่เป็น big move เนี่ย demand มากกว่า supply เยอะๆ demand มากกว่า supply เยอะๆหมายความว่าไงครับ ความต้องการมากกว่าของที่มี บางทีเราดูยากนะ ความต้องการมากของที่มีนะครับ มีครั้งหนึ่งอ่ะ ทุกคนต้องการอะไรครับจตุคามรามเทพนะครับ ปรากฏว่าของนี่หายากเลยนะ ปรากฏว่าอีกปีถัดไปเป็นไงครับ ของเพียบเลยนะ มีแต่ของปลอมหมดนะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูง่ายๆ นะครับ หรือไม่ง่ายๆ supply หายไป supply หายไปหมายถึงอะไรครับ supply หายไปหมายถึงว่า คนที่ผลิต ผลิตไม่ไหว นะครับ ผลิตไม่ไหวนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ที่จีนที่เกาหลีมันมีประโยคหนึ่งเขาเรียกว่า anti evolution นี่คืออะไรครับ เป็นการ ลด supply ที่ไม่มีประสิทธิภาพลง นั่นคือเหตุทำไมว่าหุ้นปิโตรเคมี หุ้นปิโตรเคมีนะ ถึง outperform ขึ้นมานะครับ เมื่อเดือนเมษาตัวที่ผม top buy สุดคือสยามซีเมนต์ ท่านเห็นสยามซีเมนต์ไหมครับ เมษานะ แล้วท่านไปดูต่อนะ สยามซีเมนต์ที่130 บาทเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมบอกว่าน่าซื้อมาก เพราะมันต่ำกว่ามูลค่าเลิกกิจการนะ ต่ำกว่ามูลค่าเลิกกิจการไป 40-50% เลย เดี๋ยวเราก็จะเรียนกันนะครับ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย หุ้นที่ดีเนี่ยนะครับ ที่จะมี big move นะครับ ต้องมีเนี่ยลักษณะเนี้ย megatrend demand มากกับ supply เยอะๆนะครับ หรืออยู่ใน super cycle เกิด supply disruption ของไม่มี มีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยนะครับ ที่เกิด supply disruption นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ